ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับตัว ซี ดี ดี หนึ่งห้า ที สามศูนย์ นะครับผม อ่า ตัว T ของเราก็จะหมายถึงตัวขาขยายก็ยืนขับอย่างนี้นะครับ แล้ว หนึ่งห้า ก็หมายถึงตัว หนึ่งจุดห้า ตัน สามสิบ หมายถึงความสูงได้ถึง สาม เมตรนะครับผม ตัวนี้รุ่นฮิตนิยมของทาง Multi-X พวกเราอีกแล้ว อ่า เราก็จะไปรีวิวแนวนอนแบบเรื่อยๆครับลูกค้า อ่า ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง บอกหน่อยครับ
ยก ตัวนี้ยกน้ำหนักได้ตันห้าครับความความสูงยกได้สามเมตร
ตันห้า
ตัวนี้จะเป็นตัวยืนขับ
อย่าลืมนะครับตันห้าต้องคำนวณ load center นะฮะ
ครับผม
ไม่บอกว่าตันห้าคือของยาวแปดเมตรแล้วตันห้ามันไม่ไหวนะ
ครับผม ครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องคำนวณ load center
ต้องอยู่ใน load ใช่ ต้องอยู่ใน load center
อ่า ความสูงได้เท่าไหร่
ความสูงตัวนี้ได้สามเมตรครับ
สามเมตร
ใช่ครับ
อ่าโชว์เลยยกดู ตัวนี้มันจะยืนยืนข้างหลังได้
ยืนขับได้เลยครับตัวนี้จะมี stand ข้างหลัง
เนี่ย มีแตงข้างหลังยืนขับข้างหลังได้ สูงสามเมตร capacity ได้ หนึ่งจุดห้า ตัน แถมอ่าตัวนี้ยืนขับด้วย แบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตแห้งนะครับผม อ่า แบตแห้งก็ไม่ต้องดูแลอะไรอ่ะ แต่ก็จะมีปัญหาไม่เหมือนแบตลิเธียมนิดนึง คือเวลาชาร์จก็ต้องชาร์จให้มันเปอร์เซ็นต์ให้มันประมาณเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันมีขีดบอกไหม
มีบอกครับ
อ่า เหลือสักก้อน ก้อนสุดท้ายอ่ะ ก้อนสองก้อนสุดท้าย ค่อยไปชาร์จ
ได้ครับ
มันจะได้ประหยัดอายุของแบตเตอรี่
ได้ครับ
ไม่งั้นลูกค้าบางเจ้าถอดใช้ถอดใช้สุดท้ายบอกทำไมมันพังไว ก็มันมีอายุของมัน แต่ถ้าลิเธียมนี้มันมันไม่จำเป็น ก็ไฟฟ้าทั้งเดินหน้าถอยหลังที่พิเศษคือขาขยายเห็นไหมฮะขาขยายเนี่ยเพื่อรองรับพาเลททุกรูปแบบ
ใช่ครับ
พาเลททุกรูปแบบนี้มีพาเลทอะไรบ้างพาเลท
แบบปิดกับแบบเปิดครับ เป็นพเลตตัว E จะเป็นแบบเปิด
พาเลท ดำพาเลทอ้วนพาเลทใหญ่เล็ก
ใช่ครับ อันนี้จะใช้ได้
หนูนากาหลัง
ได้ครับ ใช้ได้ทุกพาเลทครับ ความกว้างสูง
ขยายเอา
ใช่ ความกว้างสูงสุดก็อยู่ประมาณเมตรห้าสิบ
ความกว้างสูงสุดเมตรห้าสิบ
ใช่ครับ
หมายถึงวัดข้างในใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ถ้าเมตรห้าสิบเมตรสามสิบเมตรห้าสิบนี้ก็ใส่พาเลทเมตรยี่ก็สบายอยู่แล้ว
สบายเลยครับ
เดี๋ยวให้ป้าลองขับหมุนหมุนหมุนดูเอาลงมาก่อนอ่าที่ข้อดีของเรานะครับงาตัวเนี้ย
จะเป็นโอลิฟใช่
งาตัน งาโฟล์คลิฟต์เลยเนี่ยถ้าเป็นรุ่นขาขยายนะลูกค้าได้งาอย่างนี้ไปเลยตันเป๊กอ่าลองขับหมุนดูนี่ครับตัวไฟฟ้าการันตีโดย Multi-X ลูกค้าใช้ไปสามปีสี่ปีก็กลับมาซ่อมได้เหมือนเดิมครับไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ แต่ถ้าลูกค้าไปใช้กับนงกับน้ำอ่ะมันก็ต้องทำใจว่ามันเป็นเหล็กมันก็จะมีสนิมขึ้นอะไรเป็นของ ปกติอยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีปัญหาถ้าใช้กับน้ำจริงจะมีปัญหาพวกมอตรงมอเตอร์
ใช่
แต่ถามใช้ได้ไหมก็ต้องลูกค้าก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเหมือนเหมือนซื้อรถกระบะมาขนน้ำแข็งอ่ะ
ใช่ครับ
เออถามขนได้ไหมใช่ถามว่าขนได้ไหมมันขนได้แต่กระบงกระบะมันก็จะผุ
อาจจะเสื่อมไวนิดนึง ใช่
ก็ตามสภาพ
ใช่ครับ
แผงงากันตก แน่นตึบ งาตันขาขยายได้แบตแห้งแบตแห้งนี่มีกี่ลูกอะสองลูก
สองลูกครับ
สิบสองโวลต์สองลูกนะครับ
ครับร้อยยี่สิบเอ็ด
ตัวนี้จะเป็น deep cycle ด้วยหมายถึงว่ามันมีอายุไอ cycle มันอะเยอะกว่าแบตปกติจึงเหมาะกับรถพวกอย่างนี้ แต่ถ้าถามไปเอาแบตรถยนต์มาใช้ได้ไหมใช้ได้นะแต่อายุมันก็จะสั้นลงอ่าลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยไม่อยากซื้อพวก deep cycle แล้วมันมีราคาหน่อยไปซื้อแบตอย่างนั้นก็ได้แต่ก็เอาแอมให้มันเท่ากัน
อายุการใช้งานอาจจะน้อยกว่านิดนึง
อ่าอายุการใช้งานก็น้อยกว่าก็แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะครับผมเนี่ยมันก็ดู แข็งแรงนะแข็งแรงทนทานเหมาะกับการใช้งาน
สวยครับ แข็งแรงใช่ ใช่
อ่าอย่างนั้นก็จบประมาณนี้ครับเจ้าตัว ซี ดี ดี หนึ่งห้า ที สามศูนย์ นะครับผมเลือกซื้อเลือกชมกันได้ราคาราคาเท่าไหร่อ่ะตัวนี้จำไม่ได้อีกอะแสนกว่าบาทตะโกนเลยจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เอ้า ไม่รู้แหละลูกค้าอยากได้เท่าไหร่ไปก็ ทักมาถามตอนนี้มันมีรุ่นแบบสามสิบสี่สิบรุ่นอ่ะบางทีก็
มีให้เลือกเยอะครับ
เออเยอะจนงงเหมือนกันจำทั้งราคาทั้งสเปคก็จะจะงงอ่ะต้องต้องดูอ๋อตัวนี้คือตัวนี้
ใช่
อันนี้คืออย่างนี้ อ่ะอย่างนั้นมีปัญหาปัญหาพวกคงแฮน ก็บอกพวกเรามาอารมณ์อะไรมันก็มี
ครับผมมีทุก
ก็พร้อมที่จะ support ก็ลูกค้าอยากมาดูตัวจริงก็บางนา กม กมสิบแปด บางนากมสิบแปดริมถนนเลยครับอย่างนี้เลยอ้าวลองฉายออกไปให้ดูแบบริมถนนเลยนะอ่ะลากันไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม